สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเมลอนนะคะและรายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะว่าจะสายกินสายเที่ยวสายไหนก็มาสิคะวันนี้นะคะเมลอนพามาร้านแถวสนามบินน้ำนะคะเขาบอกว่าที่นี่นะคะเป็นสวรรค์ของคนรักชาหรือว่าเป็นบ้านหลังที่สองของคนรักชาค่ะ ที่นี่นะคะมีชื่อว่า Northlandtea's Home นะคะเขาเพิ่งมาเปิดใหม่ที่สาขาสนามบินน้ำนะคะ ที่นี่มีทั้งบรันช์นะคะแล้วก็จะมีขนมปัง sourdough มี bakery โฮมเมดนะคะที่อบสดใหม่เลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะตามไปเลยค่ะ ที่ร้านนะคะเปิดบริการทุกวันเลยค่ะตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะแล้วก็จะมีทั้งโซน indoor และ outdoor อย่าง outdoor เขาจะตกแต่งเป็นแบบสวนสไตล์น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านในนะคะก็จะเป็นร้านแต่งสีเขียวนะคะ เข้ากับชามากเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในว่ามีอะไรให้กินบ้างตามไปเลยค่ะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ตอนนี้นะเมลอนเข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูนะคะ เมนูที่นี่เขาจะมีค่อนข้างหลากหลายเลยนะ อย่างที่บอกที่เนี่ยชาเขาก็จะมีให้เลือกแบบหลายเลยหลากหลายรสชาติเดี๋ยวเมลอนจะพาไปดูนะคะ ส่วนเมนูที่บอกก็คือ signature ก็จะมีเป็นพวก brunch นะคะ เป็น all day brunch นะ เมลอนสั่งมาเป็นเซตนี้นะคะ อยู่ที่ราคา 325 บาทนะ แล้วก็จะมีเป็นพวกแพนเค้กนะคะ เป็นขนมตรงนี้เราสามารถเพิ่มได้นะคะ ว่าเราอยากจะเพิ่มเป็น ขนมปัง เป็นเบเกิลนะคะ เป็นแพนเค้กได้หมดเลยนะ หรือเป็นโชกุปังเขาก็มีอย่างที่บอกโชกุปังที่นี่เขาทำเองนะคะ อบสดใหม่เลย อาหารเขาก็จะมีเป็นหลากหลายเป็นเบเกิลมีพาสต้านะคะ มีสปาเกตตี้ค่ะ สลัด อันนี้จะเป็นพวกของทานเล่นเป็นเฟรนช์ฟรายนักเก็ตนะคะ เครื่องดื่มอย่างที่บอก signature ที่นี้จะเน้นเป็นชาเลย มีหลากหลายเลยนะคะ ให้เราเลือกราคาอยู่ที่เริ่มต้นที่ ถ้าถูกสุดนะคะจะเป็น 95 บาทนะคะ ก็คือราคาหลักร้อยต้นๆนะคะ เมลอนสั่งมาเป็นอันนี้นิชิโอมัทฉะลาเต้นะคะ สามารถเปลี่ยนนมได้นะว่าเราอยากได้เป็นนมแอลมอนด์หรือว่านม oat milk ก็คือเพิ่มจากราคาเข้าไปนะคะ หรือว่าจะเป็นชาไทยก็มีค่ะ ถ้าคนที่ทานสมูทตี้นะคะ ก็มีเสิร์ฟให้นะคะ ถ้าคนที่ไม่ทานชาเขาก็จะมีเป็นกาแฟให้ด้วยนะคะ เมลอนสั่งเป็น Coffee Vanilla Cream Float นะคะ อยู่ที่ 145 บาทนะ และด้านนี้ก็คือจะเป็นพวกขนมปังค่ะ เป็น toast นะคะ พานาคอตต้าก็มีนะแบบเขาจัดได้แบบน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็มีสโคนด้วยค่ะ โร มีช็อกโกแลตทาร์ตบานอฟฟี่หน้านี้จะเป็นชีสเค้กเมลอนสั่งมาเป็น blackberry cheesecake อยู่ที่ 165 บาทนะ คือขนมเขาแบบน่ากินมากเลยอะค่ะ แล้วก็วิธีการสั่งของที่ร้านนะคะ เขาก็จะมี QR code มาให้แบบนี้ค่ะ ให้เรากดสแกนแล้วก็สั่งได้เลยค่ะ อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ที่นี่เป็นสวรรค์ของคนรักชาเลยเขาก็จะมีชาหลากหลายแบบให้เราเลือกนะคะ เราสามารถที่จะเลือกดมได้เลย อย่างอันนี้เมลอนเลือกเป็นออร์แกนิกมัทฉะนะกลิ่นชาหอมแบบ หอมชื่นใจมากเลยค่ะ มันจะมีหลากหลายเลยนะ แล้วแต่เราเลือกได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบดีท็อกนะ เออ อันนี้ก็ได้แบบอารมณ์ feel แบบ ดูเป็นออร์แกนิกอะค่ะ แล้วก็ที่นี่นะ นอกจากมีชาแล้วนะคะ ก็จะมีอ c เซสซอรี่ในการชงชาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นที่ตวงนะ มีให้ครบหมดเลยค่ะ อันนี้นะคะ ถ้าเกิดคนที่แบบเป็น take away นะคะ ก็จะมีชาแบบเป็นกระป๋อง แล้วก็แบบเป็นขวดนะคะ มีทั้ง fresh มีเป็น milk tea นะคะ cold brown tea คอมบูชาก็มีนะคะ อันนี้ก็คือสามารถซื้อได้แล้วก็ตอนนี้ที่ร้านก็มีโปรโมชั่นนะคะ ก็คือถ้าเกิดเราซื้อครบ 300 บาทนะคะ จะได้โปรโมชั่นก็คือซื้อ 3 แถม 1 เลยนะคะ
เราสามารถ mix กับสมุนไพรได้
ส่วนด้านนี้นะคะก็อยากได้ชาได้เป็น limited สามารถ blend ชาเองได้เลย ก็คือสามารถเลือกใบชาได้เลย จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำให้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ที่นี่ขนมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นขนมปังหรือว่า bakery ต่างๆนะคะ เป็นแบบ homemade ทำเองก็คือจะมีห้องให้เราดูแบบนี้เลยค่ะ
นี่ฟรีคิด
แก้วแรกนะคะที่เมลอนสั่งมาชื่อว่านิชิโอะมัทฉะลาเต้นะคะ อยู่ที่ 145 บาท คือชาเขียวแบบ เข้มมากนะคะ ด้านล่างมันจะเป็นนมสดนะ ขอคนก่อน ชาเขาดีมากคือแบบพอดูดเข้าไปอะคือเหมือนมันหอมละมุนอยู่ในปากคือดีมากแล้วก็ไม่ขมด้วยนะคะอันนี้ อร่อยมากเลยค่ะ แก้วนี้ถ้าคนมัทฉะ lover ไม่ควรพลาดนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากกินแบบใส่นมนะคะ ก็จะมีเป็น pure มัทฉะหรือเป็น coconut มัทฉะหรือมัทฉะเลมอนนะคะ สามารถสั่งได้ค่ะ แก้วต่อไปนะคะจะเป็น Coffee vanilla cream foam นะคะ อยู่ที่ 145 บาทนะ ด้านล่างจะเป็นกาแฟส่วนด้านบนจะเป็นโฟมวานิลานะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะ กาแฟ กำลังดีมากเลยค่ะ หอม แล้วก็พอมันตัดกับตัววานิลาบ้านบนมันจะได้ความมันความนัวขึ้นมาค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งแก้วนะคะ ที่แนะนำสำหรับคนที่ไม่ชอบทานชานะคะ แล้วก็ที่ร้านนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมาทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะมี live music นะคะ มาร้องเพลงจิบชาให้เราแบบชิลๆเพลินๆเลยค่ะ เมนูที่เมลอนสั่งมาแล้วนะคะ มีชื่อว่า All Brunch นะคะ ในนี้จานนี้อยู่ที่ราคา 325 บาทนะคะ ในจานก็จะมีออมเล็ตมาให้นะคะ มี truffle mushroom มี sausage นะคะ มี tomato grill นะคะ แล้วก็มีผักสลัด แล้วก็มีขนมปังให้ด้วยนะ เราก็จะเสิร์ฟคู่มากับตัวซอสแบบนี้นะคะ เป็นซอส น่าจะเหมือนเป็นซอสน้ำสลัดซีอิ๊วนะคะ ใส่งาขาวด้วยนะคะ ชิม sausage ก่อนแล้วกัน นี่เรามากินของหวานกันนะคะ เมนูที่เมลอนสั่งมาเป็น Basque burnt cheesecake นะคะ จานนี้อยู่ที่ 165 บาทนะคะ bakery อย่างที่บอกที่นี่เขาเป็น homemade ทำเองทั้งหมดเลยนะ แค่ส้อมจิ้มอ่ะ คือรู้สึกได้ถึงความนุ่มของตัวชีสเค้กเลยนะ ชีสเค้กนะ เนื้อละมุนมากนะคะ กินกับวิปปิ้งครีมแล้วผลไม้สด และเขาจะมี top มาด้วยเป็นซอสสตรอเบอรี่นะคะ เข้ากันมาก ไม่หวานมากด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้บรรยากาศสไตล์แบบ homey homey นะคะ แล้วก็สายชาไม่ควรพลาดนะคะ ก็แวะมาได้ที่ Northland Tea นะคะ อยู่ที่สนามบินน้ำนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามพวกเรารายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะ พบกับพวกเราได้ทุกวันเสาร์เวลา 4 โมงที่ช่อง Bright TV ฝากกดติดตาม TikTok แอมเมลอนสันดีกอสแฟนเพจอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my.